สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กินข้าวกับอะไร วันนี้กินนึ่งปลานะคะ นึ่งปลาแม่น้อยนึ่งในเตาอบนะคะ โดยการห่อกระดาษฟอยล์นะคะ มันสิแห้งแม่น้อยบ่มักนึ่งในอั่นหม้อนึ่ง มันแฉะแม่น้อยเป็นคนที่บ่มักกินอิหยังที่มันแฉะๆเยิ้มๆเนาะ ถ้าเป็นปลาเป็นหยังจั่งซี้เนาะ อันนี้น้ำจิ้มถั่วจ้า น้ำจิ้มถั่วเปรี้ยวหวาน แจ่วปลาแดกจ้า น้ำมะขามเปียกนะคะ นี่นึ่งปลานิลเฮา ผักเฮาก็สิมีประมาณนั้น ข้าวเหนียวหุงอีกเช่นเดิมจ้า แซ่บแท้แน่นอนนะคะ เอาละค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ความแซ่บความนัวอยู่ที่เฮากินนะคะ ไปละจ้ะ ลงมือลงไม้กันนะคะ มาเด้อจ้าบาดนี้บ่เว้าหลายยายห่าง ซิมแจ่วก่อน อื้อหือ แจ่วปลาแดก น้ำมะขามเปียก อันนี้แจ่วบักถั่ว กินแบบไหนก็อร่อย สิกินกับข้าวหรือสิกินเป็นเมี่ยง จัดไป อื้อหือ อื้อหือ ดูน้ำจิ้มสิ เลิศเลิศอืมอืมคลิปนี้คิดว่าสิมีคนอยากนำอยู่เด้นึ่งปลาแบบนี้มันจั่งบ่แฉะ แม่น้อยบ่มักปลาแฉะๆอืมแซ่บพี่น้องแซ่บอืม กินแบบนี้ มันเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง อีปอนว่า ปอนอยากน้องปอนกินได้ได้แม่ ปอนก็สร้างยังก็สร้าง ขึ้นรถเข็นก็ขึ้นเองดอกนั่นล่ะ บ่สน ปอนอยากกินยังปอนที่สร้างเลยว่าซั่นเงินหมดก็ขอแม่ว่าซั่นว่าห่วยห่ามึงมัน บ่แม่นว่า ปอนตายแล้ว สิขึ้นฮอดปอน ว่าปอนมากินปลาตัวใหญ่ๆก็สิซื้อไปวางไว้แล้วก็จุดธูป ล่าขึ้นเจ็ดมื้อแปดมื้อ ปอนบ่ได้สแตกดอกมันว่า ว่า มันคือคือดีแท้ปอนหั่น แม่นตัว ปอนเบิ่งแน่น ข่าวในหนังว่าซั่น ยามมีชีวิตอยู่บ่ให้กินห้ามนั่นห้ามนี่มันว่า มันบักอันนี้มัน เว้าแล้วมันแทงมันแทงแม่เด้ มึงให้กูสิปอนครับ บ่ล่ะปอนก็เว้าไปถึงว่า ปอนเบิ่งข่าวเบิ่งหยังแล้ว ตอนมีชีวิตอยู่อยากกินหยังก็บ่ให้กิน บัดตายไปคิดฮอด ทุเรียนแพงปานใดก็ซื้อมาวางไว้จุดธูป ปอนบ่ได้กินดอกเด้อมันว่า คันปอนอยากหยังปอนสิกินตอนมีชีวิตนี่ล่ะแม่ว่าซั่นน่ะ เพิ่นว่าแม่ อยากกินหยังก็กินโลด แม่เป็นคนหาเงิน จักสิที่หลาย พู้นเด้มันว่า ปอนเห็นในคลิปโอ๊ยอันนี้ก็อยากอันนั้นก็แพง โอ๊ยกูก็คิดนำมึงนี่ล่ะคิดนำอ้ายมึงน้องมึงนำนั่นล่ะ สำท่ากูจะกินแต่ปากกูกูโอ๊ยกูก็บ่นั่นล่ะเนาะว่าซั่นว่า ย้านยากย้านลูกบ่มีกินนี่ล่ะแม่ก็แพงไว้นี่ล่ะ ว่าให้แม่ นักขี้ซี่หลายว่าหั่น ตายไปบ่ได้กินได้แม่ว่าหั่น เอาก็แม่นความมึงน่ะตายไปก็บ่ได้กิน อืม ใส่แจ่วปลาแดกนำก็แซ่บพี่น้อง อืม คลิปนี้ออกไปสิมีคนอยากกินนึ่งปลาอยู่เนาะ โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม ม้างปลา คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีก ต้องเผ็ด อืม เมนูนี่ดี ให้คนกินผักได้ แต่ว่าก็ ผู้บ่มักก็บ่กินคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ที่ มักกินผัก บาดพี่น้อง แซ่บคัก ม้างหัวปลา เลือดเลือดประเสริฐ อืม โอ้ย เฮ็ดเองก็ขายเจ้าของเอง หักแซ่บ แซ่บบ่ได้ง้อเขาเด้อมื้อนี้ กินแล้วเด้อปอนแม่กินแล้วสมใจอยากแล้วมื้อนี้ คุยกับมันแล้วห่วย แม่นความมันเว้าอยู่เด้อนี่วะ เฮาก็ย้านลูกเต้าบ่ได้กินเนาะ คือว่าล่ะคนเป็นแม่ มันหยังก็คิดฮอดลูกเต้า แจ่วตีกันเองพี่น้อง แซ่บแพ็คคู่ อืม บ่ได้กินนึ่งปลาโดน กินเทื่อนึงก็คุ้มค่าไปเลยเนาะสะใจไปเลย ทำน้ำจิ้มสองอย่างไปเลย อืม อากาศนะ ทางบ้านแม่ไหย่น้อยนะ อากาศเฮ็ดให้คนป่วยพี่น้อง เดี๋ยวฝน เดี๋ยวฝนแล้วก็ เดี๋ยวแดด ลางมื้อก็ครึ้ม ฝนมาพร้อมกันกับหิมะ พฤษภายังมีหิมะอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าแม่น้อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันตกมาพร้อมฝนแล้วมันก็ละลายไปเลยหั้นนะ ป๊าดกล้องใหม่ เขียวเป็นเขียวผักเนี่ย สัตว์โพดสัตว์โพ ชัดจนบ่เกรงใจหนังหน้าเจ้าของกล้อง เขาข่อยบ่มีความหมายแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> นิดหน่อยไปเที่ยว ไปทัศ ไปทัศนศึกษา ปลาตัวหนึ่ง แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บบ่มีที่ติที่พร ใส่ขิงลงไปนำ ปลานิลซื้อร้านแขกถือกว่าร้านไทยเด้อพี่น้องถือกว่าร้านจีน กินอ้างหนาอีกหนึ่งคำ แล้วสิขอนั่งคุยป่า นอกกล่องจักหน่อยเด้อพี่น้องบ่ทันได้อิ่มเลย บ่ทันได้เครื่องใส่อยู่ ไม่ มันเป็นจั่งใดจั่งเหี่ยมือเหี่ยไม้เดี๋ยวนี้ โอ้ยแซ่บ เยี่ยม ไปแล้วพี่น้องดูแลใจใจจ้ารักนะจุ๊บๆขอกินต่อก่อนนะคะ